สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน แอปพลิเคชันสำหรับการตัดต่อภาพนะคะ เผื่อว่าใครวางแผนไปเที่ยวในช่วงหยุดยาวแล้วมีภาพเยอะมีคลิปเยอะ อยากจะตัดต่อเก็บไว้ดูเล่น หรือเอาไปแชร์กับเพื่อนๆกับ ทีมงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แอปพลิเคชันวันนี้ที่เราจะแนะนำกันก็คือ Kinemaster นะคะ พิมพ์ไปเลย KINEMASTER ก็ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จเปิดออกมา พอเข้ามาจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีว่าโปรเจกต์เราที่เราทำไว้มีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราไปที่สร้างใหม่ได้เลย สร้างใหม่มันก็จะมีตัวเลือกโปรเจกต์อยู่นะคะ ว่าเราจะสร้างคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ แบบ 16:9 แบบ 1:1 4:3 โหมดแสดงรูปภาพแบบไหนนะคะ ระยะเวลาของรูปภาพที่เราจะเอามาแต่ละเฟรม เราจะให้มีความยาวทั้งหมดกี่วินะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ อันนี้ตั้งไว้เป็น 6 วิเผื่อเราทำ transition ด้วยเนาะ มันจะได้ซ้อนกัน จะได้เห็นชัด ต่อไป เข้ามาเสร็จเราทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกเนาะ เราก็ต้องไป ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมก่อนใช้งานนะคะ ติดตั้งอะไรบ้างให้ไปตรงมุมบนขวานะคะ ที่มันจะมีเครื่องหมายเหมือนร้านค้าอยู่ เข้าไปตรงนั้นก็จะสามารถดาวน์โหลดทุกอย่างที่ฟรีได้สำหรับคนที่ไม่ได้เสียตังค์ซื้อเนาะเป็น free user นะคะ โหลดอะไรได้บ้าง FX คือ Effect ที่เราจะใช้สำหรับรูปภาพหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนรูปหรืออะไรเงี้ย สมมติเราคลิกเข้ามาเราดูก่อนก็ได้ว่าเอฟเฟกต์นี้มันเป็นยังไง ถ้าเราชอบเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย ถ้าเราไม่ชอบเราก็กลับไปก่อน อันที่สองก็จะเป็น action เป็นแอนิเมชัน เข้าไปดู อันนี้ก็เอฟเฟกต์ ประกอบนะคะ เป็นไอคอนประกอบ อาจจะมีกราฟิกเคลื่อนไหวใส่เข้าไป ในภาพ ในวิดีโอเรานะคะ อันนี้ก็คือเสียง เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ เราชอบอะไรชอบเสียงแบบไหนฮิปฮอปอิเล็กทรอนิกส์ หรืออะไรเราก็ลองฟังก่อนก็ได้ เมื่อกี้เป็นเพลงนะคะ อันนี้เป็น Sound Effect อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชัน สำหรับภาพนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ ถ้าสมัครเป็นพรีเมียมก็สามารถใช้ได้หมดนะคะ แต่ถ้าไม่สมัครก็ลองดูแล้วกันว่าอันไหนที่เขาให้โหลดฟรีได้ก็โหลดอันนั้นมาใช้ แต่อาจจะมีน้อยหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ ข้อความก็เทคก็จะมีฟอนต์ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีฟอนต์ไทยด้วย ฟอนต์ไทยสวยๆก็มีเยอะนะคะ ชอบฟอนต์ไหนก็โหลดไปใช้ได้เลย หลังจากที่เราโหลดไอ้พวกนี้มาเสร็จแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ครบหมดทุกอย่าง พร้อมที่จะเริ่มทำคลิปวิดีโอนะคะ ทีนี้มีคำถามนะคะ ถ้าเราไม่เปิดพรีเมียม เราจะทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ทำได้นะคะทำได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าจะมีตัวเลือกของเอฟเฟกต์ที่ให้ใช้ฟรีค่อนข้างน้อย แล้วก็เมื่อส่งออกคลิปเพื่อแชร์เนี่ย จะติดโลโก้ Kinemaster ไปด้วย เปิดใช้งานพรีเมียมแพงไหม ราคาอยู่ที่ประมาณ 700 บาทต่อปี